โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับถังซาน สามดี เซิร์ฟจีนมาฝากกันนะ ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นปีปิตงระดับ SP นะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบว่าสวยงามมากๆครับผม นี่เป็นไง ร่างนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวสีออกสีน้ำตาลม่วงๆเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นร่างตัวสีเขียวนะครับ ร่างนี้จะเห็นเห็นบ่อย ในอนิเมะผมก็ ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูใหม่ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูมาหลายตอนแล้ว ร่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เข้ามาในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ไม่รู้ว่าร่างสีเขียวเนี่ยจะมีมาด้วยหรือเปล่า จะเป็น skin หรือว่า จะเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าปีปิโตเนี่ยเขามีวิญญาณยุทธคู่เนาะ แต่ว่าในเกมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นร่างในเกมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมอีกทีนึงนะ ตอนนี้ผมก็อัปเดตอยู่นะครับ ยังเข้าเกมยังไม่ได้เนาะ ยังอัพไม่เสร็จ นี่ โอ้ อันนี้น่าจะเป็น skin นะ ส่วนไอ้ร่างแรกที่เห็นน่ะ น่าจะเป็นแบบว่าตัวละครนะครับ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเข้าให้ดูใหม่อีกทีนะ อันนี้ก็ดูตัวอย่างไปก่อนเนาะ นี่เลย ฟิง แต่ผมว่า skin ของปีปิตง เอ่อ เอส เอส อาร์ ที่เป็นร่างตอนสงครามอะสวยนะ เออ แต่ว่ามันต้องเติมเงินไง ต้องเติมเงินอย่างน้อยๆสองรอบอะให้มันวนมาเนาะ รอบแรกมันก็จะได้เป็นของอะไรอะหน้าหน้าเนาะ รอบต่อมาก็จะได้เป็นปีปิตงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอเกมอัปเดตเสร็จเดี๋ยวผม เออเข้าไป ดูนะครับผม แล้วก็จะสุ่มด้วยนะ อยากได้นะครับปีปิตง ไม่แน่ก็เดี๋ยวไปเล่นใหม่เลย เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟใหม่เลยนะ อันนี้ก็รอเกมอัปเดตเสร็จก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือยัง แต่ว่าผมเนี่ยอัพในแท็บแท็บเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่ ใครที่อยากเข้ามาดูเนี่ยก็ไปดูได้ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆเนาะ อ่า ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์จีน แท็บแท็บจีน อันนี้ผมก็อัปเดตอยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ